อัปเดตความนิยมรถยนต์ PPV จากยอดขายในไทยเดือนพฤษภาคม ปี 2568 แม้ว่าอันดับจะไม่ต่างไปจากทุกเดือน แต่น่าสนใจที่ตัวเลขการขาย โดยเฉพาะ Toyota Fortuner มียอดขายพุ่งขึ้นมากกว่าเดือนก่อน ในขณะที่ Isuzu MU-X ยังคงมียอดขายต่ำกว่า 1,000 คัน ห่างจาก Ford Everest ไม่ถึง 200 คันนะครับ ซึ่งยอดขายรวมทุกรุ่นในเดือนดังกล่าวอยู่ที่ 3,099 คัน โดยมีการเติบโตขึ้นจากปีที่แล้ว 9.9% เลยนะครับ แต่ละค่ายจะมีตัวเลขการขายดังนี้ สำหรับรถยนต์ PPV ที่มีความนิยมสูงสุดในเดือนพฤษภาคม ได้แก่ Toyota Fortuner จำนวน 1,301 คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 28.1% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 42% ถัดมาอันดับ 2 Isuzu MU-X 896 คัน ลดลงเล็กน้อยเพียง 0.2% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 28.9% ยอดดังกล่าวตามหลัง Toyota ถึง 405 คัน ทางด้านอันดับ 3 Ford Everest 697 คัน ตามหลัง Isuzu 199 คัน แต่มีการเติบโตมากขึ้นจากปีที่แล้วอยู่ที่ 28.4% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 22.5% อันดับ 4 คือ Mitsubishi Pajero Sport จำนวน 113 คัน ลดลงมากที่สุดในกลุ่มถึง 65.9% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 3.6% และอันดับ 5 Nissan Terra จำนวน 92 คัน ยอดเพิ่มขึ้นจากปีก่อนมากที่สุดอยู่ที่ 196.8% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 3% สำหรับการขายสะสมตลอดทั้งปี คือมกราคมถึงพฤษภาคม มียอดขายรวม 15,365 คัน ติดลบ 5.5% เมื่อเทียบปีก่อน แน่นอนว่าเจ้าตลาดจะเป็น Toyota Fortuner จำนวน 6,036 คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 0.6% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 39.3% เป็นโมเดลที่ใกล้เข้าสู่การเปลี่ยนโฉมใหม่เช่นกัน คาดว่าจะมีการเปิดตัวตามหลัง Hilux ใหม่ไม่นาน แต่ในฐานะที่เป็นโมเดลปลายอายุตลาด สามารถทำยอดขายเบอร์หนึ่งในกลุ่มได้ ก็ถือว่าตัวรถยังมีจุดเด่นและความน่าสนใจอยู่นะครับ อันดับ 2 Isuzu MU-X 5,195 คัน ตามหลัง Toyota 841 คัน ถ้าเราอิงจากตัวเลขยอดขาย บวกกับตัวรถได้รับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ใหม่ แต่พบว่าความนิยมไม่ได้ต่างไปจาก 1.9 เท่าไหร่นะครับ หาก Isuzu ตั้งเป้าว่าต้องเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มนี้ ก็น่าจับตาว่าจะแก้เกมต่อไปอย่างไร อันดับ 3 Ford Everest 3,139 คัน ตามหลัง Isuzu 2,056 คัน ตอนนี้มีรุ่นย่อยค่อนข้างหลากหลายให้เลือก มีรุ่นที่หันค่าตัวพิเศษด้วยนะครับ น่าจะมีส่วนทำให้การขายทำได้อย่างต่อเนื่อง อันดับ 4 Mitsubishi Pajero Sport 759 คัน ตามหลัง Ford 2,380 คัน คงต้องจับตาดูโฉมใหม่กันได้แล้วนะครับ หลังกระบะ All New Triton มีการทำตลาดมาได้สักพักแล้ว รอชมว่าตัวใหม่จะมีความโดดเด่นเพียงใด และอันดับ 5 Nissan Terra 236 คัน ตามหลัง Mitsubishi 523 คัน แม้จะมียอดขายน้อยที่สุดในกลุ่ม แต่ใช่ว่าจะขายไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่มีราคาจำหน่าย สมเหตุสมผลกับออปชันที่ได้ ถึงโฉมต่อไปอาจไม่มีแล้วก็ตาม และทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับ